เดียวบ้านมันโลกมากเลยทำไมไม่รู้จักกวดบ้านนะ่ะมิธินเธอรู้อะไรไหมตั้งแต่ฉันเกิดอนะ่ะแม่ฉันไม่เคยใช้ฉันทํางานบ้านเลยนะเธอก็หัดทําบ้างทีฉันไม่ทําแล้วอย่ามาบังคับฉันฉันไม่ชอบถ้าไม่ทําก็กลับไปอยู่กับแม่เธอเลยมิธินเธอพูดแบบนี้กับฉันหรอตั้งแต่เล็กจนโตแม่ยังไม่กล้าพึ่งเสียงส่ฉันแบบนี้เลยนะฉันไม่ใช่แม่เธอจะไปไหนก็ไปเลยมิทินไป สองแต่คล้องไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรทุกวี่ทุกวันฉันไม่มีเงินจ่ายให้เธอแล้วฉันอยากได้อะไรแม่ฉันก็ซื้อให้ทุกอย่างแค่นี้ไม่มีปัญญาจ่ายฉันหรอแม่สวัสดีครับเอ้าแล้วนิวล่ะนิวอยู่ไหนแม่เอาลูกกลับมาเลยงานการกงไม่ทำขี้เกียจมากจะมาว่าลูกฉันแบบนี้นะฉันเลี้ยงมาอยู่ไม่ให้แต่อะไรไม่ให้ตอบเอาลูกฉันไปแล้วต้องเลี้ยงดีๆแกเนี่ยมันไม่มีปัญญาแค่ลูกฉันคนเดียวแกยังเลี้ยงไม่ได้แกเนี่ยมันไม่คู่ควรกับลูกฉันไอ้ผู้ชายก็จอกแม่ นิวลูกลูกแม่เป็นยังไงบ้างลูกอู้แต่ยน,นี้วทำไมโซมแบบนี้ลูกมิธิหมันใช้นูก,กวาดบ้านหนูจะกลับมาอยู่กับแม่แกใช้ลูกฉันกวาดบ้านแล้วไอ้มิธินแกใส่หัวออกไปจากร้านฉัเลยเฮ้ยอยู่กันไปเลยสองคนแม่ลูกไม่เป็นไรนะลูกอยู่กับแม่นี่แหละไม่ต้องไปสนใจมันรู้ไหมว่าตอนนี้เราโดนฟองล้มละลายเธอคิดจะทํายังไงต่อเพราะเธอแหละว่าเจเราน้อยหน้าคนอื่นเลยเด็นก็ใส่เปียงใส่คองมีแต่เมียนเนมมันคนละเรื่องเรื่องนี้มันผิดเพราะเธอที่เธอรับงานมักง่ายแล้วจะให้ทํายังไงวะ ตอนนี้เราไม่เหลืออะไรแล้วถ้าต้องคิดสิจะช่วยกันยังไงคิดสิคิดสิจะทำยังไงคุณมากไปแล้วเหรอไสก่อนถ้ามอนไหนคิดก่อนถ้าย้อนกลับไปได้ฉันจะไม่แต่งงานกับเธอไอ้ผู้ชายเห็นกันตัวถ้าย้อนกลับไปได้เราซิไม่แต่งงานกับเธอเลยนะยัยผู้หญิงขี้โมกัน,กนเดียวอะจะไปอยู่กับพ่อดีกว่าถ้าจะไปไหนนะ่ะมิทสหยุดเดี๋ยวนี้นะเธอจะทิ้งฉันแบบนี้ไม่ได้นะไอ้ผู้ชายแหงนวย พี่นิวพี่นิวมานะยังไงพี่รู้ไหมว่าแม่คิดถึงพี่มากเลยงานพี่ไม่ยุ่งแล้วหรอแม่ล่ะพี่อยากเจอแม่แม่แม่หนูจะกลับมาอยู่กับแม่แล้วแม่อย่าเป็นอะไรนะเงินเงินของหนูแม่เก็บไว้ให้ในบัญชีแล้วร้านนี้แม่ก็เซียนยกให้หนูหมดแล้วนะหนูไม่เอาเงินเราแม่หนูจะกลับมาอยู่กับแม่หนูไม่เอาอะไรทั้งนั้นแม่ ฝากดูเลเล,ลาแทนแม่ด้วยนะชงพู้พี่เอาเคียนนวซองฟ้ากับซองม่วงอย่างละซองนะเราค่อยหักเอากับเงนท่าแรงพี่เห็นพี่ใช้เคียนน้ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วมันใช้ดีขนาดนั้นเลยเหรอดีสิ ใช้สองตัวนี้คู่กันหน้าใสแล้วก็ไม่มีสิวด้วยพี่เอาไปใช้เลยร้านนี้ก็เหมือนร้านพี่นั่นแหละอย่าพูดอย่างนั้นร้านนี้เป็นร้านของหนูนะแม่ยกให้พี่นิวนะพี่ไม่สมควรได้อะไรจากแม่เลยสักอย่างหนูตั้งหากที่สมควรจะได้เดี๋ยวพี่ไปเติมของต่อกันนะนะบุม๋มอยู่ไปเรียนก่อนนะพี่พรครับ พี่พรครับพรไปเรียนแล้วจ้าเฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นพี่พรเลยเอา้าเรียนเสร็จแล้วหรอจ้าพี่พรครับพี่พรครับน้าบุมถ้ามีคนมาถามหาหนูบอกว่าหนูไม่อยู่นะสวัสดีครับคุณนะพี่พรอ,อยู่ไหมครับเอ่อไม่อยู่พรไม่อยู่อ๋อครับมิททิ้งเป็นไรอะ่ะไม่เจอพี่พรหลายวันแล้วไม่รู้ว่า เขาัวอะไรเ้ารู้เปล่ารีบไปบอกชอบเขาก่อนที่มันจะสายเกินไปอย่าหาว่าเราไม่เตือนนะไม่เป็นไรนะพรน,นิ้ววันนี้พี่พรรับปริญญาเราจะไปบอกรักพี่พรพี่พรครับพี่พรครับพ,พรบพกลับกรุงเทพไปแล้วอะกลับกรุงเทพใช่พรเรียนจบแล้วก็เลยย้ายกลับไปอยู่กรุงเทพเพิ่งขึ้นรถเมื่อวานนี้เอง พี่พรพี่พรสิบปีผ่านไปทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยนะปา่านี้มิทินคงแต่งงานไปแล้วอะเธอมาพ่อเร็วกระเธอะดีวิ่องออกรถนนนะรถจะโซนนะว้ายตายแล้วอะเธอแม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าออกมาเล่นแบบนี้ไปไปไปมิทินแต่งงานกับนิวแล้วจริงๆด้วยนะบุม๋ม เป็นยังไงสบายดีไหมไม่เจอกันตั้งนานน่ะสบายดีคะนะหืลูกมิทินี่ชื่ออะไรครับอ้าวอาเธอร์วิ่งออกมาอีกแล้วเดี๋ยวแม่ก็มาตามหรอกนะบุม๋มมิทินมีลูกกี่คนแล้วเหรอแต่คนนี้ไม่เห็นนะเหมือนมิทินเลยจะเหมือนได้ยังไงคนนี้ไม่ใช่ลูกมิทินฮะมิทินยังไม่มีลูกเหรอมิทินจะมีลูกได้ยังไงมิทินยังไม่แต่งงานเลยคนนี้ลูกนิวชอบมาเล่นกับมิทินเป็นประจำ มิทินเนี่ก็ผ่านมาสิบปีแล้วนะเธอไม่คิดจะมีแฟนบ้างเลยเหรอเรารอใครบางคนอยู่นะอ้เก็บ<ะ>ตรงไหนไหมครับพี่พรมิทีนหายไปไหนมาตั้งนานพี่ไปทํางานมาแล้วเธอล่ะเป็นยังไงบ้างแต่งงานหรือยังผมก็รอพี่พรอยู่ไงครับสวัสดีครับมาทำงานครับเชื่ออะไรล่ะชื่อท็อปครับ ตอนนี้รับแค่พนักงานส่งของขี่รถมอเตอร์ไซค์ตักแดดได้ไหมล่ะได้ครับผมเห็นได้สุยางพี่พรติดต่อมิทินได้ยังจะได้เวลาถ่ายแล้วนะยังเลยปิดเครื่องเนี่ยอ้าวและเต๋าล่ะเต๋าก็ไม่รับเนี่ยโทรหาหลายสายแล้วเขาอ้อไปส่งของพี่เจ๊น่อยมีออเดอร์ติดตต่อไม่ได้ครับเจ๊เจ๊คบนี้เงินขาของครับพี่พรติดต่อได้ยังพระเอกน่ะใครอะเจ๊คะ มีออเดอร์ต้องไปส่งลูกค้าอีกไหมไม่มีแล้วมีอะไรหรือเปล่างั้นหนูขอยืมก่อนนะคะเจ๊ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ไปใช้ครับไปใช้ครับไปใช้ครับท็อปรอนานไหมถ่าโดนเติบแล้วครับเฮ็ดอีหยังอยู่หยุเดี๋ยวด้วยหยุดหยุดหยุดฉันทำไมท็อปตั้งใจเล่นหน่อยเพืกอกะตุกูตะกักผมตื่นเต้นครับแกจะตื่นเต้นอะไรเล่นให้มันดีๆหน่อยเร็วโอ้าเนื้อซองซับเมื่อกี้กันไม่เรารักกัน จะหัวเราทําไมท็อปนางเอกเขาร้องไห้ดีแล้วก็เพิ่นห้องไห้เป็นใต้ออย่างหัว <c oughs> <c oughs> อะตั้งใจเน่ยนะเหลือฉากสุดท้ายแล้ว <c oughs> แอคชั่นต่อไปนี่อะสิดูแลนิวให้ดีที่สุดบอต้องยานแม่เด้อจ้าเฮ้ยคลิปที่ลงไปยอดวิวเยอะมากเลยพี่พลแมนปะครับอีลีปะครับแมนครับสิบล้านวิวแล้วโอ้เป็นย้อนะเอีกรอบอนี่มิตรีไอ้เต่าแกโดนปลดออกแน่ สีผมเนี่ยเบอร์ไหนหมดก็ไปเอามาเติมค่ะน้องค้ารบกวนดูสอดเขียนคิ้วให้พี่หน่อยได้ไหมเออได,ได้ได้ค่ะของบาาอิดเนี่ค่ะพี่อยากได้สีน้ำตาลอ่อนเออพี่นิวคะ่ะช่วยดูสอดเขียนคิ้วให้ลูกค้าหน่อยได้ไหมคะเธอก็ดูเองสิคือคือว่าหนูไม่รู้คะ่ะถ้าแค่นี้ไม่รู้แล้วเธอจะทำงานที่นี่ได้ยังไงสีน้ำตาลอ่อนน่านจะเป็นตัวนี้คะ่ะเจ๊คะ่ะ ว่าไงคะลูกค้าเมื่อกี้มาซื้อสอเขียนคิวของบาวอิดเจ้าซีอ่อนแต่พนักงานนายหยิบสีเข้มให้เนี่ยตายแล้วใครเป็นคนแนะนําให้ลูกค้าเนี่ยหนูเองค่ะเจ้หนูขอโทษค่ะลูกค้พาพอดีหนูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเจ้คะทําไมไม่รู้จักอบรมพนักงานก่อนไม่มีความรู้แล้วมาแนะนําลูกค้าได้ยังไงขอโทษแทนลูกน้องด้วยนะคะมามาดวเจ๊เปลี่ยนสีใหม่ให้ไม่เอาแล้วคะ่ะคืนเงินหนูมาเลยได้ค่ะได้คะ่ะ เจ๊ต้องขอโทษด้วยนะคะลูกค้านี่ค่ะตังข่าวหลังอ่ะรับพนักง,งานก็เลือกหน่อยนะคะดูสภาพสิหน้าก็ไม่แต่งคิ้วก็ไม่เขียนยังกล้ามาแนะนําลูกค้าอีกข่าวหลังเนี่ยถ้าไม่รู้ก็อย่าแนะนําลูกค้ามั่วๆอีกนะชมพู่น้องนั่นแหละมีอะไรก็ไม่ยอมถามหนูเลยคะ่ะเจแล้วเรื่องการแต่งหน้าแต่งตานิวบอกน้องหรือยังบอกแล้วค่ะปรับปรุงตัวเองเลยนะชมพู่ ทำงานร้านเครื่องสอําอางนะ่ะบุคลิกภาพเนะี่ยมันสําคัญหนูขอโทษค่ะเจ๊พี่มิทีนหน้าหนูได้หรือยังเนี่ยขาวผอ่องพอหรือยังสวยพอหรือยังเนี่ยอาบน้ําเสร็จแล้วครับมาเดี๋ยวเขาทาแป้งให้จะได้สดชื่นวันนี้อากาศร้อนมากเลยจะทําสวนได้ไหมเนี่ยอ่ะถือไว้เดี๋ยวตอนเที่ยงอ่ะเขาจะทํากับข้าที่ตัวเองชอบไปให้โอเคไหมทั้งหอมทั้งเย็น นี่แป้งหอมเย็ยนของน้องลำไยใช่ไหมเนี่ยใช่จ้าแป้งหอมเย็ยนทเวลพาสสีชมพูของน้องลำไยเย็ยนสุดๆแถมหอมสดชื่นเลยนะอุ้ยเย็ยนคักๆหอมจริงๆที่รักของไอ้ดูแลขนาดนี้รักที่สุดเลยต้องมาปากหวานเลยไปได้แล้วไปมีทินลูกไปทําสวนโอ้ยกําลังรอนอนสบายเลยโอ้ยร้อนไม่ไหวแล้วมันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นสักหน่อยร้อนเหนียวตัวไม่ไหวแล้วไม่ทำหรอกหุ่นหิบไป โอ้ยร้อนก็ร้อนเนี่ยฉันต้องมาส่งกับข้าวอะไรเวลานี้เนี่ยแป้งออกหมดแล้วเนี่ยที่รักมันกินข้าวหิวพอดีเลยโอ้ยอร,ร้อนร้อนร้อนเอาน้ำไหมเหนื่อยไหมร้อนไหมมาเดี๋ยวเขาลีนน้ำให้อุ๊ยแป้งหลุดหรืยอยังเนี่ยอุ๊ยตายแล้วเมียวหิวน้ำเอาน้ำมากินสิลืมเอาน้ำมามีแต่ข้าวเนี่ยอะไรวะมีแต่เคี่ยงสำอางเฮ้ยทั้งร้อนทั้งหิวน้ำก็ไม่มีกิน นี่เขาพกแป้งเย็นมาทาให้ด้วยนะอุ้ยเย็นสดชื่นก็หม่เวมีแป้งเย็นไหมไม่มีแป้งหอมเย็นหรอ,อทั้งหอมทั้งเย็นพี่หนูรู้แล้วเดี๋ยวตอนเย็นหนูจะหาแป้งหอมเย็นทววลพัดมาทาให้พี่นะดีเลยหนูทาแป้งตัวนี้แล้วทั้งหอมทั้งเย็นสดชื่นมากอา<ม>พี่ลองทาดู โอ้เย็นสุดชื่นมา,ากเลยก่อนนอนเราทาแป้งเย็นกันนะจะได้หลับสบายนะทั้งเย็นทั้งหอมเลยนะได้เลยจ้ะพี่